สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบ้านแยกเจนะคะ บ้านพื้นที่ขนาด 110 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนส4จคุดแดงนะคะ อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สร้างอยู่บนพื้นที่ขนาด 110 ตารางวา ตัวบ้านนะคะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องเก็บของ 1 ห้องพระ มีทางเข้าออกได้ 2 เส้นทางค่ะ บ้านอยู่ห่างจากถนนสุขุมวิท 150 เมตรนะคะ ไม่ไกลจากตลาดค่ะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน เซเว่น ทางด่วน สนามบิน โรงพยาบาล และอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เช่น สวนน้ำ สวนนงนุช พัทยา ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ 1,900,000 บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ติดต่อเจ้าของบ้านโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยค่ะ คุยกันได้โดยตรง นัดหมายเข้าชมแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน JK โนเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ